สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วยพบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินโซหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ในรายการป้องป่วยนี้เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า ในขณะเดียวกันเราก็ถ่ายทอดผ่าน เอ่อ YouTube YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าป้องป่วยท่านก็จะได้รับชม ในขณะเดียวกันถ้าท่าน กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ตอนที่ผมออกอากาศสดเนี่ย ท่านก็ได้รับเสียงเตือน ท่านก็จะได้ดูเลย แต่ว่า คุณภาพของภาพก็อาจจะ สู้ดูทางผ่านทาง ทีวีไม่ได้นะเนาะเพราะทีวีเขามีปรับแต่งแบบสวยๆนะครับอ่ะก็มาว่ากัน เสร็จแล้วเราก็มาถึงของเรานะครับ นะวันนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ผู้ติดเชื้อวันนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ห้าพัน สิบสาม คน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มัน สี่พัน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่าผู้เสียชีวิต สามสิบสาม เมื่อวานเสียชีวิต สามสิบหก นะครับ ผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลเท่ากัน สิบสาม สิบสาม เท่ากันนะครับ แต่ ครองเตียงก็วันนี้น้อยลง หนึ่งพันยี่สิบแปด เมื่อวาน หนึ่งพันสามสิบสี่ ก็คือเครือนี้ครับ ตัวเลขที่ แต่ว่าให้ดูว่าวันนี้ผู้ป่วยติดเพิ่มนะ ห้าพันสิบสาม เมื่อวานนี้ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ ก็เครือๆแล้วครับ แต่ให้มากกว่าวันนี้เรียกว่ามากกว่า ห้าพัน ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่สำหรับพวกเราอะนะ อ่ะ ก็ว่ากัน หมอเขาก็บอกว่ามันจะลงเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเป็นเรื่อง โรคระบาด ไม่โรคระบาด เป็นโรคประจำถิ่นเหมือนไข้หวัดใหญ่ก็ค่อย ไปฉีดวัคซีนปีละหนแล้วกันนะ เรียกว่าไม่ใช่ซ้ำละทีนี้เรียกว่าปีละหนนะ มันอาจจะไข้หวัดใหญ่สี่ สี่จำพวกผมก็ไปฉีดมาก็ฉีดเข็มเดียวป้องกันไข้หวัดสี่ สี่พัน ต่อไปเราก็อาจจะเหมือนกันนะครับ จะโควิดก็คงคล้ายๆกัน แต่วิศ ผมว่า ต่อไปก็อาจจะสะดวกหน่อย เพราะว่ามันจะมีวิธีพ่นจมูก ของไทยเราก็ทำนะครับ ของจีนเขาผ่านการรับรองละ ใช้ได้ละ ของเราก็กำลังผ่านอยู่นะฮะ ของทางจุฬาทำเอาเนี่ยเราก็ พ่นจมูกก็สะดวกหน่อย ปีละหนก็เอานะนะ แล้วเราก็เปิดประเทศสิให้เที่ยวเที่ยว ประเทศไทยตอนนี้อุตสาหกรรมที่ทำเงินมากคืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ถ้าเราท่องเที่ยวได้เยอะ นะครับ ก็ เราก็ไม่ต้องไป อะไรล่ะ ไม่ต้องไปแย่ง มาประกอบรถยนต์ในเมืองไทยอะไรต้องไม่ต้องหรอกครับ ถ้าการท่องเที่ยวเราเรียบร้อยดีนะเราก็จะสบาย คือเขามาเที่ยวเราไง ดูถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปของเราก็ ปรับปรุงให้มันสวยงามให้มันสะอาดสะอ้าน แล้วก็อาหารการกินเนาะ ตอนนี้เราแทบไม่ต้องตกแต่งแล้วล่ะ พวกพ่อค้าวานิชที่ทำอาหารขายอ่ะโอ้อย่างที่ผมเล่าอ่ะ ไปกินหูฉลามที่สิที่เยาวราชนะนะ ถ้วยหนึ่งห้าร้อยบาทโอ้โหอร่อยวิวัฒมาลาเลยเพิ่งรู้ คือปกติสมัยก่อนนะนะ หูฉลามที่ ขึ้นชื่อลือชาก็ต้องใส่เจ้าเห็ดเป่าฮื้อลงไปเห็ดเป่าฮื้ออยู่ที่แพง ก็ไปหาอะไรไม่รู้มันเป็นเป็น มันเหมือนกับ ไม่ใช่เห็ดเป่าหอยเป่าฮื้อใช่ไหมเออแต่อันนี้ก็เหมือนเหมือนเป็นเส้นๆแหละครับ เป็นหอยเหมือนกันก็เป็นเนื้อหอยทานแล้วก็อร่อยเหมือน หอยเป่าฮื้อเลยนะ ก็เอาว่ากัน เสร็จแล้วเราก็ มา ดูเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ทีนี้ผมอยากจะแวะเวียนมาเล่าเรื่องอย่างนี้สักหน่อย อย่าหาว่ามันไม่เกี่ยวข้องป้องป่วยมันเกี่ยวข้องหรือครับ ถ้าเราไม่มีสตังค์นะ ทุกข์ร้อน กระวนกระวายเศรษฐกิจไม่ดี มันจะทำให้เราคิดมากภูมิต้านทานมันลดลงได้นะ มันเลยเข้าตำราพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับ คือไม่มีตังค์แล้วยังป่วย พอป่วยก็ไม่มีเงินไปรักษาไปมันเป็น เรื่องหนักหนาสาหัสเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้น ต้องไม่ให้ป่วย การที่ไม่ป่วยนี่ดีทำให้ไม่ต้อง เสียค่ารักษาคืออย่าคิดว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคฟรีหมดไม่ใช่ครับ ค่าใช้จ่ายที่เราจะไปโรงพยาบาลนั้นสตังค์ทั้งนั้นนะครับนะ ก็อ่ะ ก็ให้ว่ากันเรื่องนี้ ทีนี้เราจะดูแลเราไม่ให้ป่วย เราก็ต้องดูแลเราอย่าให้ คืออย่าให้ ยากจนเกินไปนะ ผมยกตัวอย่างประเทศอังกฤษวันนี้ประเทศ ผู้ปกครองคนอังกฤษ ตอนนี้เป็นข่าวนะครับแล้วเป็นข่าวทั่วโลก พ่อแม่ต้องกินข้าว ลดมื้อข้าวลง เพื่อให้ลูกกินข้าวได้สามมื้อ เรื่องใหญ่แล้วนะครับ อังกฤษเนี่ย เขาบอก พ่อแม่ลดข้าวกินข้าววันละสองมื้อ เพื่อให้ลูกกินสามมื้อ นะ เออ ก็ เขาก็ของเขาเขาเขารู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ วางไว้เลย ก็คือ เริ่ม เอาเงินใส่กระป๋องไว้เผื่อ เผื่ออาจจะต้องกินเหลือวันละมื้อเดียวก็ได้ แล้วก็พบว่าพบว่า พวกผู้มีอันจะกินนะนะ เริ่มซื้อภาชนะ คือเวลารับประทานเหลือเนี่ยเวลาจะไปทิ้งขยะ ในถังขยะนะครับ ภาชนะที่ใส่ของเหลือแล้วรับประทานได้ก็ใส่ในภาชนะใหม่ๆเลยครับ เพื่อให้คนที่มาคุยขยะ คือคนคุยขยะหาอาหารในถังขยะเพื่อมารับประทาน เขาก็จะได้อะไรพวกนี้ครับ ผมก็สงสัยเอ๊ะแล้วทำไมไม่ทำแบบพวกเราเนาะ ก็คือตู้เอาไปวางไว้ในตู้ แล้วใครอยากจะทานก็มาหยิบเขาบอกไม่ได้เพราะมันเป็นของเหลือ ไอ้นั่นต้องตั้งใจทำเลย แล้วถ้าหากเขาไปทิ้งในถังขยะ เกิด กินแล้วอาหารเป็นพิษอะไรต่ออะไรเขาไม่ต้องรับผิดชอบไง เพราะเขาทิ้งไปแล้ว แล้วจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ นะครับก็ว่ากัน นะครับ อ่ะก็มาว่าอีกทีนึง ก็ผมก็อยากจะบอกพวกเราว่า ก็เราก็ลุยๆมันไป นะครับลุยๆมันไปก่อน แล้วก็ ต้องระมัดระวังเรื่องทรัพย์สิน เงินทองนะแน่นอนพวกเรากินง่ายอยู่ง่าย พวกเราหมายถึงคนที่ จะเกิดเรื่องแล้วอาจจะหาหาอาหารรับประทานได้แต่พวกเราคุยอาหารขยะไม่มีครับ เราก็เข้าไปในสรรพสินค้าของเรา คือต้องยอมกลับบ้านก่อนกลับบ้านชนบทก่อน แล้วก็ พวกที่หัดมาแต่เล็กนะครับพวกกิ้งกินกิ้งก่าเป็น กินแมลงเป็น นะครับ กินหอยเป็น สมัยก่อนหอยเชอรี่นี่โอ้โหใครๆบอก ไม่ให้กินเดี๋ยวนี้หอยเชอรี่แพงจิ๊บเป้ง <laughs> นะ ก็เอา ก็ ก็เราก็หารับประทานได้ ก็มีข้าวเหนียว นะ แล้วผมบอกให้ ตอนที่ผมเคยเห็นเนี่ย จนยากจนที่สุด ก็มาเหลืออะไรครับ เหลือข้าวเหนียว ผงชูรส น้ำปลา จริงๆเห็นกับตาเลยแหละ ก็คือ พอมีพริกป่นด้วย <laughs> มีพริกด้วยครับ พอผงชูรสใส่น้ำปลา คลุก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  แล้วก็ใส่พริกป่น แล้วก็ข้าวเหนียวครับ บัดจิ้ม ก็ผ่านไปหนึ่งมื้อนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเราก็กลัว สมัยนั้นเราก็กลัวเจ้าผงชูรสเนาะ วันนี้ไปดูโรงงานผงชูรส เขาสั่งประวัติศาสตร์ของผงชูรส ในอาหารชูรสนี่รู้ละมันมีเป็นกลูตาเมต ตอนแรกก็มาจากเนื้อหอยก่อน นะ เนื้อหอยสกัดเอากลูตาเมตจากเนื้อหอยมันก็แพงอุตลุด หลังจากนั้นญี่ปุ่นก็สกัดจากสาหร่าย สาหร่ายก็ให้กลูตาเมตเยอะ ก็ยังแพงอุตลุด แล้วใส่ใส่ทีละนิดเดียวเลย จนมาตอนหลังเนี่ยครับ เขาก็ไปเจอในอ้อย อ้อย เจอในมันสำปะหลังครับ ไอ้มันสำปะหลังเนี่ยเป็นหลักใหญ่เลย คือพอได้มันสำปะหลังมาทำบดเป็นแป้งแล้ว ก็เอาแป้งเนี่ยครับมาเป็นอาหาร ให้แบคทีเรียตัวนึง แบคทีเรียพันธุ์เนี่ยครับ เขาสามารถหมัก เจ้าแป้ง ของ เจ้ามันสำปะหลัง ทำเป็นกลูตาเมตครับ กลูตาเมต ก็อาจจะเป็นโซเดียมกลูตาเมตตกตะกอนเป็นโซเดียมกลูตาเมตหรือเป็น glutamic acid เลย มาดูที่เขาทำดูนะ แล้วก็บอกว่า เขาก็ เขาเกิดเกิดในเมืองไทยนานมากถึงในญี่ปุ่นก็นานแหละแต่ในเมืองไทยเนี่ย มันถูกปรับแต่งไปเยอะเลยเราจะรู้ไหมล่ะ ผงนัวนะ ผงอะไรอะไรที่ โฆษณาเยอะแยะนะของเขาหมดเลยนะ ผมก็คงไปดูเออไปดูสิครับ ผงแต่งรสชูรส ไม่ใช่ชื่อผงชูรสแต่ผงอย่างอื่นแล้วอ่านดูสิครับ จากบริษัทนี้นะบริษัทที่ผลิต เขาพูดถึงว่า เราก็เคยกลัวว่า โอ้โห เจ้านี้ใส่ผงชูรสใน ส้มตำมะละกอ โอ้โหไม่ได้เอาช้อนตักไว้เอาทัพพีตักตักก็ตำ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 นะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า ความจริงเนี่ยนะใส่ผงชูรสไป ประหยัดประหยัดน้ำปลา คือ จะเห็นว่าคนที่เขาใส่ผงชูรสเนี่ยเขาใส่น้ำปลาน้อยลง แล้วอร่อยได้เท่ากัน เพราะกลัวว่า เกลือเกลือที่จะทำให้กินเค็มเกินไปเกลือ โซเดียมเนี่ยจะทำให้ไตทำงานหนักเขาบอกว่า ถ้าใส่ผงชูรสแทนน้ำปลานะ คนกลับได้เกลือน้อยลงเฮ้ย <laughs> ก็เป็นอีกอีกเนี่ยมุมมองหนึ่งนะ ผมก็ไปดูใน คือก็มี เอกสารอ้างอิง เขาก็อ้างก็ได้เลยนะครับ ว่าเขาเป็นกลูตาเมต ในบางแห่งใช้กลูตาเมตเป็นยารักษาสุขภาพด้วยซ้ำ แต่ว่า อะไรก็ตาม จะกลูตาเมตถ้ากินเยอะเกินไป บางคนไวต่อกลูตาเมต ที่เราอาจจะมีอาการเวียนศีรษะคลื่นไส้ได้ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการแพ้เนาะ ดีที่ไม่พูดว่าเหมือนกับวัคซีนเนาะ ยี่สิบแปดในแสนยี่สิบแปดในล้านอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม ก็เอาก็ไม่ว่ากัน นะครับผมก็ ก็ได้จะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ก็เอา ก็ผ่านเรื่องนี้ไป ตกลงเรื่องผงชูรสก็ไว้ ว่าเป็นคุยกันอีกทีนึงว่า เอาถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะรับประทานยังไง ให้มันปลอดภัย เวลาเขาขายผงชูรสเขาก็ต้องมองว่ามัน มันอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้ไอ้ตัว มันไม่ใช่โซเดียมกลูตาเมตตัวเดียวแล้วล่ะมันมีตัวอื่นอีกเพราะฉะนั้น เราไปดูไอ้ซองปรุงรสทั้งหลายส่วนมากมันจะมีสามตัว ล้วนแล้วแต่ออกฤทธิ์คล้ายๆกับกลูตาเมต คือไปกระตุ้นให้การรับรส อร่อยขึ้นโดยเฉพาะ รสพวกมันๆที่มันๆก็คือตกลง แกงจืดต้มกระดูกหมูต้มอะไรต่ออะไรใส่ผงชูรส มันจะกระตุ้นให้เรารู้สึกอร่อยขึ้น แล้วก็มันก็เป็นโภชนาการอย่างหนึ่ง ที่ไปกระตุ้นให้คนไข้ที่เบื่ออาหารนะ ให้รับประทานอาหารได้ผมเฮ้ย ผมเฮ้ยเพราะอะไร ตอนนี้ในโรงพยาบาลทั้งหลายเนี่ยเขาจะขึ้นเลยไม่มีผงชูรสเห็นไหม จะไม่มีผงชูรส เพราะพวกนักโภชนาการก็บอกว่า แล้วคนไข้ที่เบื่ออาหารนะ ทำยังไง ให้ไม่เบื่ออาหาร เพราะว่ามันต้องใส่ผงชูรส ก็อันนั้นเป็นเรื่องหมอที่ไปคุยกันเนาะเราก็ไม่เกี่ยว ก็เราก็มาดูว่าเจ้ากลูตาเมตมีพิษยังไงไว้ผมค่อยค้นมาดูอีกทีหนึ่งนะ เราก็ดูกันทั้งสองข้างแล้วกันข้างหนึ่งก็ ไม่เอาผงชูรสอีกข้างหนึ่งเขาก็เริ่มเฮ้ย ถ้าใช้เป็นยาได้ไหมพวกเบื่ออาหารพวกอะไรเงี้ยนะ เอาก็ว่ากันเสร็จแล้วเราก็มาถึงว่า ตอนนี้วิชาการมันเจริญไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว แต่ใจ ผมเชื่อการทดลองอันหนึ่งนะเขาบอกว่า ลิ้นเนี่ยมันบอกเค็มเปรี้ยว หวาน ไม่ไม่ได้บอกความชูชูอกชูใจอะไรชื่อชื่อใจหรอก กลิ่นอาหารต่างหากที่ทำให้เรารู้สึก สดชื่นมีความสุขที่ได้กิน พอเอาคนมาเป็นห้าหกพันคนเลยนะ กินอาหารเหมือนกันแต่คนหนึ่งทำให้ จมูกไม่ได้กลิ่น นะ เพราะว่าพวกจมูกไม่ได้กลิ่นเนี่ยกินอาหารจะไม่รู้สึกว่าอร่อยเลย เขาบอกนะเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวที่ปรุงให้เรารู้สึกอร่อยก็คือความหอม ของกลิ่นอาหารนะ คนมีมีคนเอามา ทดลองกับทุเรียนนะเหลือเชื่อไหม นะ ทดลองกับทุเรียน ก็ เป็นอย่างนี้จริงๆคือตกลงคนเป็นหวัดเนี่ยครับจะกินทุเรียนไม่อร่อย แล้วถ้าหาก หายหวัดแล้วจะเราก็จะอร่อย คน มีจำนวนเยอะเลยเป็นหวัดแล้วเบื่ออาหาร เขาก็ให้กินยา คือเวลาเป็นหวัดคัดจมูกเนื่องจากเส้นเลือดบริเวณนี้มันขยายตัว ทำให้หายใจอึดอัดทำให้การรับกลิ่นน้อยลง เขาก็กินกินยาตรงนี้ เขาเรียกดียาดีคอนเจสแตน ก็จะทำให้เส้นเลือดที่ขยายตัวนี้มันหดตัวลง เราก็หายใจอากาศจะเข้าไปได้สะดวกใช่ไหม พออากาศเข้าไปได้สะดวก เราก็ได้กลิ่น พอได้กลิ่นปุ๊บเราก็จะกินอาหารได้ นะก็เป็นการเจริญอาหารอย่างยิ่งนะ ก็อ้าว เป็นเรื่องราวที่ เล่าให้กันฟังแล้วเราก็จะมาปรับปรุงอย่างเงี้ย แต่การป้องป่วยก็จะกำลังจะก้าวเข้าไปถึงโภชนาบำบัดละ หลังจากเรามาเล่าเรื่องนู่นเรื่องนี้มานะก็คอยฟังไปอย่าไป คือให้รู้ว่าอันนี้เป็นเล่าสู่กันฟัง จะไปถึงขนาดว่าไปรักษาโรคตั้งแต่แรกไม่ต้องครับ เอาแค่ว่าทำไงให้ สุขสนุกสบาย คือบางคนกินผงชูรสมาแต่แต่เด็กเลย แล้วตอนนี้เริ่มอุ้ยเขาบอกอันตรายก็เริ่มกิน พอเริ่มกินปรากฏว่าเบื่ออาหาร ตอนเบื่ออาหารน้ำหนักตัวลดก็ยังดีใจนะ พอเข้าหนึ่งปีสองปีทีนี้มันไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำหนักลด มันผอมมาก ผอมมากเราพบว่า รับประทานอาหารไม่อร่อยสักอย่าง ชีวิตดูไม่มีความสุข ใช่ไหม ไอ้อย่างนี้ครับก็โอ้โหเราจะทำยังไง ใช่ไหมแล้วก็ต้องมาคุยกันหน่อย มาปรับ มาปรับทัศนคติที่ถูก ถูกสื่อสารมวลชนพูดซะจนผงชูรสเป็นยาพิษ แล้วเคยถามว่าทำไมไม่โดนห้ามขายสักที ก็มันพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันมีพิษ <laughs> ก็หาว่า อย.ได้รับ สินบน จากพวกทำผงชูรสจำหน่ายนะ เออก็อย่างนั้นแหละครับ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันไปนะ ครับพักสักครู่นึงก่อนครับ